ขายที่ดินด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดคลอง พื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้าน สวัสดีครับ ผมพัฒนานะผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้เช่นเคยเลยนะผมพาลูกค้ามารีวิว มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ แปลงนี้นะครับสวยๆอีกแล้วนะผมด้านหน้าเราติดถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ด้านหลังติดคลองนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับผม ที่ดินเนื้อที่ 3 ไร่นะผมแปลงนี้ 3 ไร่1 งานกับอีก 60 ตารางวา เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาดูพื้นที่แปลงที่จะขายกันเลยนะครับ ตรงนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าแปลงนะครับผมติดถนนคอนกรีตเลยนะครับ ที่ดินเรามีเนื้อที่ 3 ไร่ 1 งานกับอีก 60 ตารางวา นะครับ เป็นพื้นที่ในเขตของ แปลงนี้อยู่ในเขต ตำบลนาดีนะครับผมเทศบาลตำบลนาดีเลยนะครับอำเภอนาดีนะครับผมจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินเป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับผม เรามีบ้านข้างเคียงนะครับผมด้านหน้าด้านหลังนะฮะซ้ายขวานะครับแล้วก็ตรงนี้เรามองเห็นวิวเขาด้วยนะครับผม นี่นะครับผมด้านหน้าแปลงเราก็มองเห็นวิวเขาด้วยนะครับ แปลงนี้นะครับผมสวยจริงๆนะครับผมด้านหน้าก็มองเห็นวิวเขาด้านหลังติดคลองนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านติดถนนคอนกรีตนะครับผมการเดินทางก็สะดวกนะครับ มาดูแนวเขตกันนะผมที่ดินแปลงนี้ของเรานะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือหันหน้าเข้าที่นะครับผมตรงนี้เราก็จะติดกับบ้านหลังนี้เลยนะครับอันนี้เขาเป็นบ้านสวนนะครับ มีรั้วล้อมอยู่นะครับ ของบ้านหลังนี้นะครับ ที่เขาล้อมรั้วไว้นะครับหลักเขตเราก็จะอยู่ราวๆประมาณตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับผมหน้ากว้างเราอยู่ราวๆประมาณ 30 กว่านะครับผมประมาณ 30 เกือบ40 เมตรได้เลยนะครับ เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ ให้ลูกค้าชมนะครับ แล้วก็ฝั่งด้าน ขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับ ผมของเราก็จะอยู่ราวๆประมาณ เสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ราวๆประมาณตรงนี้นะผม ตรงนี้เรามีอยู่2แปลงนะครับ ผมแต่ว่าแปลงที่ขายก็คือแปลงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าเข้าไปชมพื้นที่ด้านในกันนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้เป็นพื้นที่ด้านในแปลงของเรานะครับผมพื้นที่แปลงที่จะขายนะครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์ลิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายๆต้นเลยนะครับ 3-4 ต้นนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ นี่ก็บ้านข้างเคียงนะครับ พื้นที่เราเหมือนจะมีร่องนะครับตรงนี้เป็นร่อง น้ำนะครับน่าจะเป็นร่องน้ำเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เราก็ทำบ้านได้นะครับ หรือจะไปทำบ้านริมน้ำก็ได้นะครับผมบ้านริมน้ำริมคลองนู่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้าเดินเข้าไปดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้อาจจะต่ำหน่อยนะครับผมพื้นที่ต่ำเลยนะครับ นี่นะครับเหมือนจะเป็นร่องนะครับ ตรงเหมือนจะเป็นร่องน้ำเลยนะครับ ตรงนั้นก็มีบ้านอยู่หลังนะครับ นี่นะครับ ก็พาลูกค้ามาชมนะครับ ตรงนี้ก็อยู่กลางๆ พื้นที่แล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพา ลูกค้าไปชมด้านหลังนะครับที่ติดคลองนะครับ ในโฉนดจะระบุว่าเป็นคลองยางนะครับผมจะเป็นคลองยางเป็นคลองธรรมชาติเลยนะครับ ก็จะเป็นคลองใหญ่อยู่นะครับก็น่าจะประมาณ ขนาดคลองก็น่าจะประมาณสัก 20-30 เมตรนะครับผมความกว้างนะครับ นี่นะครับ ก็พาเดินมาชมด้านหลังแปลงนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับเป็นบ้านพื้นที่ของบ้าน หลังนี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นบ้านเก่าๆอยู่หลังนะครับผม นี่ก็เป็น สวนมะม่วงนะครับน่าจะเป็นสวนมะม่วง มีมะม่วงมีมะนาวนะครับ ที่เขาปลูกไว้นะครับแปลงข้างเคียงเรานะครับ นี่เพิ่งเคลียร์ลิงให้นะครับผมนี่นะครับ เลยพามาชมด้านหลังแปลงได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับผม ลึกเข้ามานะผมที่ดินเรานะครับ ลึกเข้ามาจากหน้าถนนนะครับอยู่ราวๆประมาณ100 กว่านะครับประมาณ150-160 เมตรนะครับ แล้วก็ หน้ากว้างที่ติดคลองนะครับ หน้ากว้างที่ติดคลองตรงนี้เราอยู่ราวๆประมาณเกือบๆ40 เมตรนะครับ ประมาณเกือบๆ40 เมตรเลยนะครับ นี่นะครับผมพื้นที่ด้านหลังเรานะครับ เป็นคลองนะครับผมเป็นคลองธรรมชาตินะครับ ชื่อว่าคลองยางนะครับ นี่นะครับ เดินมาหอบเลย <laughs> นี่นะครับให้ลูกค้าชม นะครับ ด้านหลังคลองนะ ก็จะสูงกว่านะครับ ที่เราก็จะสูงกว่าคลองอยู่ลึกอยู่นะครับน่าจะประมาณ4 เมตรได้นะครับประมาณ4 เมตร 5 เมตรได้เลยนะครับ นี่นะครับคลองธรรมชาติ สวยๆเลยเรียกว่าคลองยางนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือบริเวณด้านหน้า แปลงนะครับที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ สวยมากครับผมที่แปลงนี้นะครับติดคลองนะครับ ติดคลองธรรมชาตินะครับ พื้นที่เราเป็นโฉนดครุฑแดงเลยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ในเขตเทศบาลนะครับตรงนี้ถือว่าอยู่ในเขตเทศบาล ตำบลนาดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของเรานะผมห่างจากตัวอำเภอ ไม่ไกลเลยนะครับผมประมาณสัก1 กิโลนะครับเกือบน่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับผมประมาณสัก1 กิโลนะครับคร่าวๆนะครับผม นี่นะครับ เซเว่นก็อยู่ใกล้ๆนะผมเซเว่นก็น่าจะวิ่ง มาถึงนะครับผมตรงนี้เพราะว่า มีเซเว่นอยู่แล้วก็ CJ แบงก์ก็จะเป็นธกสนะครับ แบงก์ใกล้ๆก็จะเป็นธกส มีโรงพยาบาลนะครับผมโรงพยาบาลนาดี ก็ราวๆไม่เกิน2กิโลนะครับ อำเภอนาดีก็ราวๆประมาณนี้นะครับไม่เกิน2กิโล นี่นะครับ ก็สวยๆแบบนี้นะครับผมมาดูราคากันนะครับที่ดินเราที่ดินเนื้อที่3ไร่นะครับ3ไร่1งาน กับอีก60ตารางวานะครับ ราคานะผมที่ดินเรานะครับเราขายอยู่ที่ยกแปลงเลยนะครับอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะครับครับก็ราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยรายละเอียดกันได้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะผมที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือ 064 946 9789 นะ พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะผมในคลิปต่อไป แปลงต่อไปยังไงก็ ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ